น้ำตกม้ามครับผม นี่ คันแบบนี้เอาไปลวนหลายๆก็อาจจะเละนะครับเดี๋ยวจะเอาไป ลวนน้ำต้มนะครับเนาะมันจังแบบ แข็งๆหน่อยหนึ่งมานี่มา ลบหัวหน้า มาฝนมานี่ คันเอาไปล้นไฟแบบ ครัวมันก็ขี่อาจจะเละนะครับเขาจะมาล้นเฉพาะให้มันร้อนๆซื่อเพราะว่ามันสุกไปแล้วนะครับเนาะ นี่ พอเอาไปจักน้ำหนึ่งก็ พอให้มันร้อนๆซื่อ มาไปปรุงครับ นี่น้ำตกม้ามแบบบ่ขมนะครับเนาะ ไปครับปรุงครับผม ชูรสข้าวคั่ว พริกครับผม มะนาว น้ำปลา มะนาวเปียง ตามด้วยหอมครับผมหอมแขกแล้วก็หอมรวมนะครับ แบบนี้ก็แซ่บลองจัดเบิ่งนะครับเด้อ นี่ หน้าตาก็ประมาณนี้เนาะ น้ำตกม้าม จัดไปครับ ของแซ่บต้องลาบยโสซิ่งนะครับมาลองมาจัดครับผม ไป